ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร FC ช่องหนุ่มอุบลคนตะการสุขุสุคนนะครับผม มื้อนี้ว่างๆจังสิครับผมบ่าวเกมก็จะพาพี่พาน้องนะครับผม FC มาชมควายงามนะครับผมมาแล้วก็มาเยี่ยมมายาม พ่อน้อยนะครับผมก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ผมเคารพนับถือนะครับผมตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปมาเริ่มเลี้ยงควายก็หูจักพ่อเพิ่นมากก็สิ2 ปีแล้วครับพี่น้อง2 ปีนี้แหละครับผมหูจักก็เอาเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งควายในคอกแล้วก็ มา สอบถามถามข่าวพ่อหน่อยนะครับผมพ่อหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นจังไดครับพ่อช่วงนี้สถานการณ์ราคาควายเฮา
โอ้เราควายกับแพงครับเดี๋ยวนี้นี่ตัวแพงๆ ต้องบ่ได้เลย
หายากบ่พ่อ
ต้องบ่ได้
วานภาคอีสานนี่พ่อผมวานพ่อน่ะไปไกลคัก
ไปอยู่ไปคักอยู่
ไปจนฮอดบ้านผมบุญได้พี่น้อง
ฮอด อุบล
ไปฮอดอุบลบ้านผมบุญครับกายบ้านผมไปอีกบุญครับไปฮอด พี่บูลบ่พ่อหรือโพไส้ก็
ฮอดพี่บุญพี่บุญ
พี่บูลมั่งสาหารบุญเด้อครับพี่น้องบ่ธรรมดาเด้พ่อหน่อยนี่ไปเสาะหาควายมาเลี้ยงเนี่ยว่าเสียวมาเลี้ยงก็ไปขายออก
พูดแล้ว แต่ตัวละล้าน
<laughs> เสียวมาเลี้ยงก็ขายออกไปเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ราคาก็เป็นจังไดครับพ่อราคาตอนเนี้ย
ราคาเดี๋ยวนี้โอ้สูงควายสูงเดี๋ยวนี้มีแต่ตัว
ครับ
แต่มีแต่ตัวแพงๆ
ครับ ตัวน้อยๆเนาะพ่อเนาะ
ตัวน้อยๆกันมีแต่บักลัก
อัน
500,000 600,000มันเนาะ
ลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆของผมมาถ่ายพ่อหน่อยเนาะบางปีก็ว่าบ่ดนเลยปีที่แล้วนี่ล่ะ
ที่แล้วนะ
แม่ลูกครับพี่น้องแม่บักใหญ่หนึ่งกับลูกตัวบักใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
200,000 กว่าบาทเนาะแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยมันขึ้นไวเนาะพ่อเนาะ ซุมื้อนี้ตัวน้อยๆก็เป็นตัว300,000
ขึ้น
400,000ล่ะ เอาบาดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งมีจักตัวพ่อตอนนี้มาอยู่น้ำเฮาเอามาใหม่
มีสองตัวสองตัวครับ
ครับ มี2ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
มีแต่
ได้มาดนแล้วบ่พ่อ2ตัวนี้
ตัวนี้เขาเมื่อวันที่4 กันยา
เอาเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยบ่ถึงเดือน
แมน มันถึงเดือน
ตัวนี้นี่เลยครับ
ตัวนี้ก็ติดหลังกันมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไปเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกก่อนเบิ่งตัวใดเบิ่งเขาไปทางในบ่พ่อ
ครับ
ไป เดี๋ยวไปชมกันนะครับพี่น้อง บ่ได้เปิดมันบ่พ่อ
ไม่ได้เปิดว่าท่านเปิด
บ่ได้เปิดนะพ่อเนาะ
ว่าท่านเปิดให้ชมก่อน
ให้ชมซื่อๆนะครับพี่น้อง
มัน เปิดกติวาดเพียง
<laughs> มาชมควาย
เอาไว้
แพงเนาะเอาง่ายๆเลย ควายราคาแพงนะครับผม
ลงมา
แล้วเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้พ่อ เบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้ เพิ่นนี่ชื่อว่าจังไดครับพ่อเพิ่นนี่
เอาเพื่อนนี่ น้องเอียงน้อยายเราตั้งให้
เดี๋ยวผมจะลอดเข้าไปเบิ่งนะครับพี่น้อง เพิ่นนี่ซื้อหยังบุท่านได้จำซื้อมันได้ฮอดแต่เขามาใหม่
จำชื่อบ่ทันได้
ว่าควายหน่อยๆนะครับนี่อายุเท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
ประมาณปีหนึ่งกับ3 เดือน4 เดือนนี่ละ
15 เดือนเนาะพ่อเนาะ 15 16 เดือนบ่เกินนี้นะครับเบิ่งจากเขานะครับผมนี่คันเฮาบ่ฮู้ข้อมูลก็เบิ่งเขาเอานี่เขาก็เริ่มสิจับเหลี่ยมแล้วก็เริ่มเป็นร่องแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังกลมๆอยู่
แม่น
นี่ครับก็คาดเดาประมาณนี้อายุ15 16 เดือนบ่เกินนี้นะครับผม เป็นลูกของตัวใดครับพ่อตัวนี้
อันนี้ก็ สายเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มเลยบ่
ลูกเบิ่ม
ได้ใบได้หลอดมานำบ่พ่อ
มีใบมีหลอดครบ
ครบเนาะพ่อเนาะ
ครับ เล็บตีนงาม
ตัวนี้เล็บสวยนะครับพี่น้องเล็บม่น
ห้วยแม่นี่ เล็บงาม
เล็บมา
เล็บมา
เบิ่งครับเล็บน้อยกอดดีนะครับผม ลำตัวดีเบิ่งครับ ยาวนะครับผม เบิ่งบั้นท้ายนะครับผมเบิ่มนี่เขาจะทรงเรื่องบั้นท้ายนะครับผมนี่ครับท้ายใหญ่ท้ายเปิด
กินยานี่โอ้ยคำใหญ่เพิ่นนี่
ครับ
เกี่ยวบ่ท่าน
กินดีมันบ่
กินดี
โอ้แนวเนาะ
หัวอาหารก็กินดี
ครับ ว่าแต่อ้วนเนาะควาย
หัวสุดท้ายนี่ ยานี่โอ้ยคำบัก มีเท่าไรกินมัด
แม่ของเขาเดี๋ยวพ่อแม่ของเขานี่สายใดพ่อจักบ่
บ่เรียก เมียเพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นเว้ย
บ่ได้ถามบ่ แต่ว่าเป็นลูกเบิ่มเนาะ
ลูกเบิ่ม
พ่อนี่เป็นเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเบิ่งครับ
ผม มีหลอ
ถ่ายนี่งามงาม
ดครบ
เงาหางบักใหญ่เบิ่งครับ โอ้เงาหางใหญ่หางยาวเลยตัวนี้ได้มาม้อนถึงเดือนได้มา
บ่ทันถึงเรื่องบ่อาทิตย์บ่ ไล่ๆกันละ
ครับอาทิตย์2 อาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
แม่น
2 อาทิตย์นี่ละแต่ว่าเบิ่งครับพี่น้องกระดูกแข้งขาเขาใหญ่นะครับผม อัตลักษณ์เขานี่ชัดเจนนะครับผมเบิ่ง ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องนะครับถุงเท้าขาวเบิ่งครับเบิ่งบักเผาใหญ่ กระดูกแข้งขานะครับผม ถ่ายสวยแล้วก็โอ้ขวัญตกสวงพร้อมตัวนี้ขวัญหัดไทยนะครับผม
ทั้งสอง แม่นทั้งสองฟังเลย
หัดไทยหาเงินหาพ้องตกสวงพร้อม
สองฟังเลย
โอ้ขวัญงามตัวนี้ โอ้ขนตกสวงสองฟังเลย โอ้ขวัญก็ดีนะครับขวัญงามพร้อมควายงามบ่พอขวัญก็งามนํนะครับตัวนี้ขวัญมงคลนะครับผมขวัญยุงเขายุงน้ำขวัญเหล่าแตกนะครับขวัญตกสวงนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องอย่าไปเข้าใจผิดเด้ขวัญตกสวงมอนว่าสิมาจับมองนี่ก็ตกสวงนี่มอนสวงเขาเอิ้นสะโพกนะครับสวงนี่คือสามเหลี่ยมนี่ครับพี่น้องพอดีได้ถือโอกาสก็อธิบายฟังนี่ครับสวาบหรือว่าสวงมันจะเป็นสามเหลี่ยมนี่ มันจะเป็นรูปๆนิดนึงนะครับผมนี่เขาเอิ้นสวงขั้นขวัญตกตรงนี้นี่เขาเอิ้นขวัญตกสวงแต่ว่าขั้นจับตรงนี้บ่แม่นนี่จับบริเวณท้ายนี่บ่แม่นนี่บ่แม่นขวัญตกสวงนี่พี่น้องอย่าไปเข้าใจผิดเด้อพี่น้องที่เบิ่งใหม่นะครับผมเฮาต้องเข้าใจตรงกันนะครับผมเข้าใจให้มันถูกม่วนว่าจับตรงนี้ว่าขวัญตกสวงคันสิว่าได้ควายขวัญตกสวงเนี่ยยามไปสื่อบ่แม่นนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนี่ครับตรงนี้นี่ตกสวงนี่เห็นบ่สวาบที่มันเป็นสามเหลี่ยมนี่เขาเอิ้นขวัญตกสวง เนี่ยจังสิได้เข้าใจตรงกันนะครับพี่น้อง นี่หาเงินหาทองนี่เห็นบ่ ชัดเลยนะครับผมนี่มันจะมีขวัญหนึ่งนี่จับไหล่ตรงนี้นี่มันก็เกี่ยวหากันจังซี่นี่ให้มันเบิ่งให้มันเป็นรูปทรงคือไม้คานนะครับพี่น้องไม้คานเอาไว้หาบน้ำสมัยเก่าเฮานั่นล่ะคันผู้ใดอันนึกภาพออกนี่มันจะเป็น ยาวไปแนวนี่คือไม้คานเลยนะครับผมนี่เขาเอิ้นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผม อันนี้มีสองฝั่งเขาเอิ้นว่าขวัญหาบเงินหาบทองคู่นะครับผมนี่คือควายตัวนี้มีสองฝั่งนี่เอิ้นว่าหาบเงินหาบทองคู่นะครับผม
อันนี้ตกสวง
นี่ตกสวงพร้อมนะครับผมนี่ต้องเข้าใจตรงกันคำว่าสวงก็คือนี่แหละสวาบที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมเข้าใจให้มันตรงกันนะครับผมมอนว่าจับเสาโพกแถวนี่ก็ว่าตกสวงไปเบิดนี่อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อผู้รับชมนะครับผม FC ช่องบ่าวเกมนะครับผมโอ้ตัวนี้งามหลายนะครับบ่มีราคาบ่พ่อนี่
มีอยู่แล้วค่ะ
เปิดเลยบ่
เปิด
สูงเท่าใดเอาสูงขั้นจะเปิด
130กว่านี่ละ
30บวกนะพ่อเนาะ
30บวก
ให้มันใหญ่ใส่เงินเนี่ยจักน้อยสั่น
<laughs>
จังมาเบิ่งน้ำพ่อเราเอาดีกว่านะพ่อเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้
แม่น
แต่คันเปิดก็มาเบิ่งเอาดีกว่ามันก็
มาเบิ่งเอาเพราะว่า
ราคาสูงพอสมควรเดี๋ยว
ค่าที่
สีดามาว่าโอ้ ลางคนเพิ่นว่าโตซ้ำนี่ 40,000 50,000 นึงมันบ่แม่นเนาะมันก็ สายเลือดสายพันธุ์ ที่มันผสมมานะครับผมนะพันธุกรรมในโตเขานะครับผมมูลค่าของโตเขาจังซี่นะครับผมเอ้าเดี๋ยวคนสิดราม่า กะพอแล้วก็เปิดอยู่คันใดราคาเอาง่ายๆนะพอเนาะ
แม่น
ให้มาชมกับตาเลย
ซื้อมาเพื่อมาเป็นหมู่อี
ไข่มุก
ไข่มุก
นี่แต่คันใดราคาก็เปิดนะครับผมกับแบ่งอยู่
ยันไข่มุก
พอเรากับบ่ได้ว่าบ่เปิดเลยคันมีคนผู้ใดมักผู้ใดสนใจเนาะพอเนาะ
เปิดอยู่
นี่ครับประมาณ 130 นี่พี่น้อง
ราคาก็จังโทรมาถามเอาราคา
ราคาก็จังสอบถามกันเอาเองนะครับพี่น้อง ผมบ่อยากให้ดราม่านะครับผมเพราะว่า เราก็บ่ได้ตั้งใจสิเปิดดอกผมก็เว้าไปเว้ามาจังซี่ล่ะ ที่แรกเรา แค่เอามาเลี้ยงเป็นหมู่กันนะครับผมมันจังสิบ่ฮ้องนะครับผม นี่คันใดราคาก็เปิดว่าซั่นพอเราว่าที่แรกเราว่าสิบ่เปิดได้ผมเว้าไปเว้ามาเราก็เลยว่าเปิดซ้ำนะครับผม เอานะครับผม โอ้ลำตัวยาวเนาะพ่อเนาะ
เงา
ชิ่งดีนะผมว่า
ยิ่งดียิ่งดีเล็บดี
แล้วก็เล็บนี่ที่สำคัญเลยนี่
เล็บดี
เล็บนี่โอ้ยวานเล็บแต่งเล็บม่นเล็บ
เล็บดี เล็บม่น เล็บม่นเล็
เขาเอิ้นว่าเล็บกะล่าขอบเล็บหมาเล็บม่นคือเล็บหมา
บข้างหลังข้างไม่ดีข้างมางาม
ชัดมันชั่นดีนะครับผมคอชั่นเล็บงาม
เล็บงาม
หางยาวนะครับผมท้ายเต็ม
พอสำคัญนี่กินยาเจ๊ง
<laughs> เขาข้อดีพร้อม
กินยาเจ๊ง
เบิ่งเขา
กินอาหารก็เจ๊ง
เบิ่งถ่ายพี่น้อง
เล่มจนบ่มีหยังอัน
พี่
ในกะละมัง
โอ้ยกล้ามเนื้อของเนี่ยถ่ายสองจิ้มพร้อมค่อยทรงลูกเลยค่อยสองจิ้มนมสีตำนี้สำคัญบ่มีนะครับผม เอาคันมักกะจังมาเบิ่งมาเยี่ยมมาพูดคุยหรือว่าสิโทรสอบถามก็พอหน่อยก็ได้นะครับผมป้าพ่อเฮาไปเบิ่งอีกตัวต่อไป มาเบิ่งนางเอกตัวนี้คือนางร่องนะครับผมเอามาเป็นหมูซื่อๆนี่
นางเอก นางรอง อ๋อเป็นหมู่นางเอก
มาเยี่ยมมาหาพ่อหน่อยก็น่าคือว่าได้ควายหน่อยราคาแพงคักแท้ว่าซั่น ไปซื้อจังไดแพงแท้เลยอยากมาเบิ่งกับตาเจ้าของนะครับผมบ่เชื่อได้พี่น้องเพราะว่าเราซื้อมาแพงอีหลี โอ้ หุ่นละพี่น้อง5 ขีดเกือบโลหุ่นละ
นี่เลี้ย
จน บ่อยากบอกราคาพี่น้องย่านพี่น้องหัวขวนให้เรา
หยุดลงหยุดหยุด
เมื่อตัวนี้ซื้อว่าจังไดพอตัวนี้
น้องไข่มุก
น้องไข่มุกเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
ใบหลอดครบเห็นหอดแม่พร้อม
ใบหลอดครบเห็นหอดแม่
ไปเบิ่งกับขอกตั้งแต่ม้อนได้สนสาวไพ่นะครับ ผมก็ยังโอ้ยพ่อคือกาสื่อเนาะ ก่อนหน้านี้มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวละ200,000เท่านั้น บาทนี้ไปได้จังได้นี่ <laughs> ควายม้อนพอ8 เดือนนี่จักเดือนก็พอ วันที่ 29
7 เดือนกว่าที่29นี่เต็ม8 เดือน
วันที่29กันยาสิครบ8 เดือนแม่นบ่พ่อ
แม่น
คันทา29มกราครบปีหนึ่ง
ปีหนึ่งพอดี
นี่ครับผมควายนี่7 เดือนกว่านะครับผมนี่
มาอย่ามาลูก
เฮาเบิ่งนี่ครับเบิ่งเขานี่เบิ่งเลย ตัวกันบ่ได้ครับนี่เขานี่ยังน้อยๆเลยนี่เขาหันได้เป็นบักหันได้จับเหลี่ยมนี่ยังสั่นๆอยู่ นะครับผมนี่แล้วก็ที่สำคัญที่มาของเขา คอก แม่พันธุ์แม่นบ่พ่อ
แม่พันแม่น
เขาเสื้อถือได้
เชื่อถือได้
มอนตัวต้มขาย นะครับผม
เพื่อนก็ระดับ
ระดับ
ผู้กองไปแล้ว
<laughs>
นายตำรวจ
เสียถือได้ละพี่น้องจังว่าพอแล้วก็กล้าซื้อมา อุ้ยพอแต่ได้7 เดือนกว่าพี่น้องประมาณ130ได้ละมั้งเนาะพอเนาะ
ก็สิบ่ถึงปานใดดอก
ประมาณ
27 26 27 เอา
27 27 28 เอ้าแต่ว่าถ่ายนี่ทะลุ130ไปแล้วนี่ถ่ายโด่งแน่
ทะลุแล้วท้ายได้แล้ว130กว่าแล้ว30บวกแล้ว
ที่เห็นชัดเลยนะครับควายหน่อยแม่นี่ผมเห็นแข้งขาเขาหลายครับ มอนแข้งขาหลายหลายอันขางนี่ ขาเขาเง่าครับมอนว่ามีหลายขามอนมี6 7ขาบ่แม่นเด้แข้งขาหลายในภาษาผมคือขาเง่าครับพี่น้อง กระดูกคอขาเง่ามึงครับนี่
หน้าหวาน
พอหันหน้าเข้ามาทางนี้นะครับ หันเอียงก็ได้
มา มา
แม่เขาสูงเท่าไหร่ก็พอไปเบิ่งอยู่
150
150นี่นะครับผมใบหลอดก็มีครบวันเกิดชัดเจนนะครับผมนี่เขาเอ่นว่าที่ไปที่มาที่ชัดเจนนะพอเนาะแม่ของเขาเป็นสายอย่างก็
ถ้า เมียมันนี่บ่ได้ถามไปเห็นลูกมันล่ะขึ้นมาเขาบ่ถามเมียเลย
ครับล้าน500,000บ่หรืออีหยังนี่แหละจำบ่ได้เนาะพอเนาะพอเคยบอกให้ผมฟังอยู่แต่ว่าผมก็จำบ่ได้ พอเราไปเบิ่งหลายรอบได้พี่น้องเนี่ย ควายหน่อยตัวนี้ พ่อมักหม่องใดของมันพ่อคือกล้าซื้อควายหน่อยๆเงินเครื่องล้านนี่
มักหนาเพิ่นเมียหนาเพิ่นหวาน
ครับ
หนาแล้วก็หัวโหนก
ครับ
สไตล์ลูกเบิ่มเป็นแถวนี้ล่ะ
ครับ ลำโตดีนะครับควายน้อยตัวนี้เบิ่งครับพี่น้อง ลำโตยาวนะครับผมท้ายนี่เด่นเลยเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งท้าย เด่นชัดเลยท้ายงามท้ายกลมนะครับผมมีขวัญอยู่นี่นะครับขวัญดีเลยขวัญนุนหลังครับเบิ่งนะครับ แล้วก็มีขวัญหับแอกพร้อม นี่ขวัญหับแอกนี่ตรงนี้สองอันนี้แต่ว่าคันทายอยู่หมองนี้เขาเอิ้นขวัญพญากลางจ่องนะครับคันอยู่หมองตะโหนกหน้าแต่ตัวนี้อยู่หมองนี้ เนี่ยอยู่สองฝั่งนี่มองใส่แอกเขาเอิ้นว่าขวัญหับแอกคันสมัยเก่าใส่ไถใส่ไถหน้านี่ไถเก่งนะครับควายต้นคันทาขวัญตกหมองกันขวัญใส่แอกเนี่ยเบิ่งครับเบิ่งถ่ายพี่น้อง ป๊าด เป็นจังไดพ่อซื้อควายหน่อยราคาเงินเครื่องล้านปานนี่
โอ้
ตกใจบ่
ตกใจอยู่
นอนหลับอยู่ ผมอยากถามพ่อก่อนว่าพ่อนอนหลับอยู่
อันที่แรกก็อยากได้ก็นอนบ่หลับ
ที่แรก
ที่แรกอยากได้ก็นอนบ่หลับ
อยากได้เขามาขายให้
ก็นอนบ่หลับอยากได้ของเขา
ครับ
มานี่ซื้อมาแล้ว
พอปล่อยเพิ่นเข้าไปได้ครับ
ก็ ว่ามันแพง
นอนบ่หลับอีกบ่
นอนบ่หลับอีก ย่าน เจ้าของเบิ่งพลาด
ครับ ย่านแบบว่าสายตาเจ้าของย่านพลาดจังซี่บ่พ่อ
ย่านพลาด
โอ้ย งามงามพี่น้องคือว่าล่ะพ่อบ่เป็นหยังดอกให้มันใหญ่ใส่เงินเอาเฮาอาศัยวันนี้ล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ว่าแพงอยู่
แพงอยู่เนาะพ่อเนาะผมก็ว่าก็ถือว่าตึงคักเลยล่ะ
แม่น
แพงพอสมควรแต่ว่าเฮ็ดจังไดมันอยากได้ของเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยากได้ของเพิ่นนี่แหละ
นี่ล่ะพ่อซื้อตัวแพงๆนี่ล่ะเฮาจังบ่ได้ขายมันจังบ่ต้องไปหาขี่รถไปหาซื้อยาก
เตียงน้ำมัน
<laughs> พี่น้องมันสิบอกให้ฟังตอน
แต่
ไปนี่แต่ค่าน้ำมันผมว่าแล้วสิเบิดไป
ไป
2-3 หมื่นแล้วเดี๋ยวนี้ ขี่ไปอำนาจไปยโสสารคามร้อยเอ็ดกูกาฬสินธุ์ฮอดอุบลบ้านผมน่ะ
หมด ยโส ฮอดอุบล
ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4ไปฮอดผุนแซวแจ้งบ่พ่อ
หนองบัวลำพูสิไปจน
<laughs> นี่ครับ
หนองบัวลำพูศรีบุญเรืองนี่ไปหมดมองใดบ่เคยเห็นนี่
นี่ละ ครับ
เห็นหมด
แม่อ่อนเลยว่านี่ละเจ้าจังบ่ได้ไปหาซื้อติพ่อซื้อตัวน้อยๆราคาแพงๆนี่ละ แต่ก็งามของเราอีหลีแหละครับตอนนี้ ว่าสมเงินบ่ก็ยังบ่สมเนาะครับแต่ว่าเฮาก็เลี้ยงให้มันใหญ่ใส่เงินเอา บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่เป็นหยังดอก
ซื้อมาเลี้ยงถือว่าเป็นเงินฝากเงินเก็บเฮาแล้ววะ ว่าหยังดอกคันขายไปแล้วสิหาคือมันบ่ได้อันสิเสียดาย
ยายเราว่ามันใหญ่ไปหนาดอกยายว่า
แม่นครับ
ยายอ่อนว่า
ครับ แม่อ่อนนะครับผมภรรยาพ่อน้อยนี่แหละครับผม มันใหญ่ไปไหนอีหลีแหล้วพ่อเพราะว่าสายเลือดก็ดีเนาะพ่อเนาะ
สายเลือดเป็นดีแม่ก็ใหญ่
แม่เขาก็ใหญ่ พ่อเขาก็ เก่งนะครับผม ต้นๆของเมืองไทยนะครับผมเบิ่มพันล้านนะครับผม แต่ควายก็งามอีหลีครับผมงามนะครับผมรอให้มันใหญ่สมเงินเท่านั้นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มักบ่บาดเบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว
โอ้ยที่แรก
เป็นจังใดสมเงินไปในใจเจ้าของตอนนี้
บ่ ว่าบ่ทันสมเงินเลี้ยงที่กาว่าเลี้ยงให้ปีใหม่พุ่นละ
บ่ครับ
ปีใหม่ปี
เบิ่งครับพี่น้องโอ้หน้าแต้มเขางามงามครับผิวดี
65พุ่นแล้วมันจังสิสมเงิน
หนังหนาซาใหญ่ผิวดีดีครับพี่น้องเบิ่งครับควาย7 เดือนกว่านะครับผมนี่เบิ่งง่ายๆเลยนี่เขานี่ตุ้มๆอยู่นี่ เบิ่งครับโอ้พอท่านละเบิ่งพี่น้องเบิ่งคอขา นี่ครับควายขาหลายเขาเอิ้นนี่เบิ่งครับคอขายาวๆนี่ควายมันจะสูงสูงไปหนา นี่ครับเชื่องนะครับผมควายมันเชื่องพร้อมควายงามหู้แนวนี่แหละครับผม นี่เบิ่งครับถุงเถางามงามพอ ชัดเลยตากระแต้มงาม จำงามพร้อม
ค่อยน้อย
ควายน้อยๆนะครับเบิ่งครับตาแต้มแก้มจำข้ออ่องเบิ่งครับโอ้บอกพร้าวเขาก็งามเล็บก็งามงาม
นี่
เล็บใหญ่ๆตัวนี้
เล็บ
โอ้เล็บใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เล็บดีอยู่
อ๋อ
เล็บหนาก็งาม
เปิดบ่นี่พ่อเปิดบ่นี่ คันมีคนมาให้กำไรบ่เปิดบ่
ว่าท่าน อันให้เลี้ยงเบิ่งจักปีใหม่ก่อน ถ้ามักก็จัง โทรมาถาม
เอาเบอร์โทรนะพ่อเบอร์โทรฝากไว้พี่น้องเนี่ยค่ะสนใจ ครับ ครับ
086-621-0567
ครับที่ตั้งได้พ่อ
บ้านเพียฟ้าน
ครับ
ตำบลสำล้าน
ครับ
อำเภอเมือง
จะ
จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับโทรตามเบอร์โทรติดต่อนะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แม่นี่เปิดอยู่นี่แม่นี่
เปิดเนี่ยแม่นเปิดอยู่
เปิดคันได้ราคากันนะครับผมจะโทรมาสอบถามแต่ว่าแม่นี่ก็คือว่าล่ะควายมันมาสูงสูง
มันมาสูงมัน
คักเลยล่ะพี่น้องแพงก็ว่าแพงเนาะพ่อเนาะเขาซื้อแพงเขาก็ว่าซื้อแพงนะครับผม
แม่น
กับแพงอีหลี นี่ครับผมควายเครื่องล้านนี่แหละครับนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นฮู้เพิ่นจัดฉากของเพิ่น พวกน่ะ พวกน่ะปาน
กินดีเนาะกินห้ำดีเนาะพ่อเนาะ
กินห้ำดี
อันนี้พูดถึงว่ายานมบอนี่ยังนี่ต้อง10 เดือนอยู่ได้นี่แต่เอามากก่อนนะครับผม โอ้ยงามหลายพอ เอาใหญ่สมเงินอยู่ดอกจักน้อยพุ่นละ เลี้ยงจักปีหนึ่งเนาะสมเงินพอดี
แม่น
<laughs>
ปี65
คือว่าเนาะใจมักเนาะพ่อเนาะ ใจมักแพงบันไดก็ได้ซื้อคันได้มักของเพิ่นแล้วเนาะ
ไปเที่ยวที่3ยังได้
ครับ เอาลางคนคิดเว้าเด้เอาซื้อมาแพงปานนี้สิไปขายลูกมันได้อยู่บ่ตัวละ500,000จังซี่ ขายมันได้อยู่บ่ตัวละล้านจังซี่พ่อคิดจังไดกับแนวคำเว้าแนวนี้เอา
กล้วยคู่เมือมัน ก็แพงก็จริงอยู่แต่ว่าการซื้อขายกันก็มีคือเก่าไหม
ครับ แม่น ซื้อขายมีบ่มี
ซื้อขายกัน มีครับ
ราคาล้านมีบ่มีก็ยังมีเรื่อยๆมันก็คือว่าเนาะความคิดคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะพ่อเนาะ
มี แม่น
บางคนก็ว่าแพงบางคนก็ว่าสมเงินบางคนก็ว่าถูกเพราะว่าค่าเงินแต่ละคนมันบ่ส่ำกันนะครับผม
ขายกันโอ้ย กระจอคักๆนี่ขายกันแทบทุกมือเลยควายนี่
ขายทุกมื้อ
ขายทุกมือ
ทุกมื้อขายนะทุกมื้อพ่อ
ตัวละล้าน
มันมีเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอ้ามันก็แล้วแต่มุมมองของคนละกันเนาะพ่อเนาะแล้วแต่เงินในถุงเฮา
ตัวละ
คันเฮาสู้ไหว กันกับพ่อเลี้ยง ซื้อมามันก็ใหญ่ไปหนา คันเฮาสู้บ่ไหวเฮาก็ว่าแพงเฮาก็เอาตัวซ้ำที่เจ้าของไหวนั่นล่ะพี่น้อง
แม่น
นี่คือจังพ่อน้อยเราก็ คิดหน่อยคิดใหญ่อยู่ได้พอแล้ววะ
คิดนะห้วย
<laughs> นอนบ่หลับพุ่นล่ะพี่น้องอยากได้ของเขาก็นอนบ่หลับซื้อมาแล้วก็นอนบ่หลับว่ามันบ่สมเงินว่าซั่นแต่มันก็เบิ่งไปเบิ่งมามันก็ใหญ่ไปเรื่อยละ เนาะพ่อเนาะ
คนก็สิว่า ซื้อควายแพงแท้คนก็สิว่าอยู่ละ
ไข่ตัวไทบ้านบ่ทราบว่าเป็นบ้าพร้อม
คนเขาเจ้าบ่เห็น
<laughs> บ่ ถ้าเป็นเขาเจ้าเห็นนี่เขาจะว่าโอ้ยพ่อใหญ่น้อยเป็นบ้าไปซื้อควายตัวน้อยๆนึงราคาเครื่องล้านว่าซั่น
เขาเจ้า ควายบ่ ควายบ่อยู่ในบ้านอยู่นอกทง
<laughs> ควายคันมันอยู่ในบ้านย่านคนสายเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าก็งามของพ่อเราอีหลีครับพี่น้องงามบ่มีหม่องตีเลยควายน้อยตัวนี้ตีหม่องเดียวครับตีแต่ว่ามันแพง <laughs> เอานะครับผม โอเคเนาะก็มาเบิ่งมาเยี่ยมมายามควายงามนี่แหละครับผมมีโอกาสผมก็มาแวะมาเยี่ยมพ่อน้อยนะครับผมเป็นพ่อที่ผมเคารพนับถืออีกผู้หนึงนะครับผมที่ผมเข้ามาในวงการควายมาถ่ายคลิปนี่ก็พ่อเราก็โอ้ดูแลผมดีนะครับ take care ดีหลายนะครับผมโอเคพ่อคันผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โทรมาถามโทรมาพูดคุยได้นะครับผมหรือว่ามาเล่นมาเยี่ยมนะครับก็ได้เนาะ
มาเด่นมา
ตอนนี้โรคซาๆแล้วก็มาเล่นได้บ่พ่อ
ได้ครับ
มาเล่นได้เนาะพ่อเนาะ
ได้
นะครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อน้อยนะครับผม สำหรับสถานที่แล้วก็ควายงามๆแล้วก็ มาทุกครั้งก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับอิ่มท้องประจำนะครับผมมื้อนี้ขอบคุณพ่อน้อยครับผม
ก๋วยเตี๋ยวพี่สาว สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องครับผม